Hello, how are you?
Yeah, boy.
Heroes never die.
จังหวะนี้ผมจะสวน
Double kill.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
หวานเจี๊ยบ
Good job.
เดี๋ยวมึงเจอกู
เอาเหรอต่อยตึงด้วย เอาเหรอเอาเหรอ
Heroes never die.
I've got you in my sights.
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
Hey, Ron.
Hey, Billy.
Into the mouth. Nice.
ไปเกิดใหม่ไป
One, two.
ไอ้เหี้ย
ยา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 
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่ชอบชะนี
ได้เวลาฮีโร่
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ หลอกแบบดิจิตอลที่ไม่มีทางเดินแล้วถ้าเดินต่อไปพี่ก็ต้องเดินบนทางด่วนแล้วเนี่ย
เมรัมดี